กลับมาแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเลยนะครับ เป็น 10 วันเลยไม่ได้ลงคลิปรีโนเวทบ้านนะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมกลับไปบ้านที่ลพบุรีนะครับ แล้วก็ไปทำงานแถวกรุงเทพด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะ วันนี้ก็กลับมานะครับ จากลพบุรีเนี่ยออกมาตี 4ถึง ที่พิษณุโลกนะครับ สักประมาณช่วง บ่ายๆนะครับ ก็จะกลับมาลุยงานต่อแล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นในวันนี้ก็จะเป็นงานที่ผมทำ3วันนะครับ ที่ผ่านมา 10 กว่าวันเนี่ยไม่ได้ทำนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับ ที่คอยติดตามนะครับ มีมาคอมเมนต์ว่าอยากให้ลงคลิปต่ออะไรแบบนี้นะครับ ผมต้องขออภัยเลยนะครับว่าไม่ได้ลงต่อเนื่องนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะกลับมาลงแล้วก็มาทำคลิปให้จบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปภายใน 90 วันนะครับ ที่ผมตั้งไว้ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 51 กับวันถึงวันที่ 53 นะครับ 3 วัน หลังจากที่กลับไปบ้านนะครับ ก็ได้ปรึกษากับทางแฟนผมแล้วก็น้องชายของแฟนนะครับ ก็มีการเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ แผนงานเนี่ยหลายอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจะมีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราต้องการทำเพื่อให้สามารถอยู่ได้ก่อนแล้วอีกอย่างเนี่ยเรามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณด้วย เพราะตอนนี้จ่ายงบประมาณไป เกินงบประมาณที่ตั้งแล้วครับ ดังนั้นเราก็ต้องเดี๋ยวไปรวบรวมงบประมาณแล้วก็มาแก้ไขครั้งใหญ่อีกรอบนึงในเรื่องของ ตัวชั้นบนในเรื่องของพื้นอะไรพวกนี้นะครับ ที่มีหลายท่านที่ช่วยแนะนำนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำให้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของงานตัวห้องน้ำเนี่ยในห้องนี้ผมก็เสียเวลาทำเนี่ยอยู่นานอยู่เหมือนกันนะ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้นะครับสำหรับการปูกระเบื้องติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ผมยาแนวนะครับ ทั้งพื้นผนังเคาน์เตอร์เสร็จแล้วถัดมาเราก็จะ ติดตั้งสุขภัณฑ์ครับ อะไรที่มันยังพอใช้ได้อยู่อย่างเช่นกระจกตัวนี้ผมก็เอามากลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นกระจกเก่าของเขานะครับ เป็นบานที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับ เราแค่ทำความสะอาดนะครับ เช็ดใหม่เนี่ยตัวกระจกก็ยังใสแจ๋วเลยนะครับ จะมีบางส่วนตรงมุมขวาล่างเนี่ยที่มัน เช็ดไม่ออกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวหาวิธีแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง ถัดมาก็ติดตั้งตัวอ่างล้างหน้านะครับ บริเวณเคาน์เตอร์ตรงนี้ ตอนแรกมีหลายท่านก็สงสัยว่าอ่างล้างหน้าทำไมไม่เจาะรูอะไรใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมจะมาเจาะรูที่หลังนะครับ แล้วก็ใส่วางอ่างล้างหน้าแบบวางบนแบบนี้เข้าไปเลย มันจะติดตั้งไม่ยากนะครับ เราใช้เป็นกาวยาแนววางเข้าไป แล้วก็วางไว้ พอกาวยาแนวแห้งเนี่ย ตัวอ่างล้างหน้าก็จะยึดติดได้แน่นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยก็ดูสวยงามนะครับ ถัดมาก็ติดตั้งตัว สุขภัณฑ์ เช่นตัวฝักบัว ผมเลือกใช้เป็นฝักบัวของ ดอนมาร์กนะครับ จะเป็นฝักบัวแบบ2หัวที่แยกเป็น rain shower ด้วยนะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยถ้าอาบน้ำแบบ rain shower เนี่ยจะสดชื่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีฝักบัวแยกด้วย รวมถึงเนี่ยจริงๆผมก็มีติดตั้งตัวสายไฟสำหรับตัวเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ด้วยในอนาคตนะเผื่อจะใช้งาน ติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับอื่นๆอย่างเช่นตัวชักโครกนะตัวนี้ก็เป็นชักโครกที่แบบ ผมเคยติดตั้งครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นชักโครกที่มันสามารถยืดระยะนะครับระหว่างแนวท่อชักโครกกับตัวผนังได้นะเพราะผมติดปัญหาว่าผนังกับตัว center ของท่อเนี่ยมันไม่ได้ตามมาตรฐานที่ 30.5 นะครับของผมมันอยู่ 28.5 พอได้ชักโครกตัวนี้มาเนี่ยมันสามารถที่จะขยับตำแหน่งแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายเลยนะครับผมมีคลิปที่ทำไว้แยกไว้นะเผื่อท่านใดจะ ดูข้อมูลก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งพวกอุปกรณ์อื่นๆที่ห้องน้ำควรจะมีอย่างเช่นตัว ไม้แขวนผ้า ไม่ใช่ไม้แขวนผ้านะครับตัวที่แขวนผ้านะครับผม ตัวที่ใส่กระดาษเช็ดชู่นะครับรวมถึง มาติดตั้งตัวบัวฝ้าด้วยตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็มีการแนะนำไปแล้วว่า บัวฝ้าเนี่ยจริงๆไม่ติดก็ได้นะแต่ผมเพิ่มงบประมาณตรงนี้ไปประมาณสัก800นะครับ บัวฝ้าเส้นหนึ่งประมาณ100กว่านะครับบวกกับกาวตะปูด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับ ก็เพิ่ม800มันจะทำให้ตัวห้องน้ำดูดีขึ้นนะครับมันจะเก็บรอยระหว่างรอยต่อตัวผนังกับตัวฝ้าของเราได้ดีมากเลย แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ห้องน้ำต้องบอกว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของงานปูกระเบื้องต่างๆก็จะมาติดตัวประตูแล้วประตูที่ใช้ก็จะเป็นประตู PVC นะครับของ Polywood ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยโชคดีนะครับว่าประตูอ่ะมันมีขนาดพอดีกับวงกบเก่าของเขาพอดีเลยผมไม่ต้องตัดหรืออะไรเลยนะครับมันสามารถที่จะติดตั้งโดยการใส่บานพับนะครับตามตำแหน่งเดิมของเขาเลย แล้วก็สามารถเอากลับเข้าไปติดตั้งได้เลยเพราะว่าตัวเก่าอ่ะของเขาก็จะเป็นประตู PVC เหมือนกันแต่ว่ามันเก่าแล้วก็ดูทรุดโทรมอย่างมากผมก็เลยคิดว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับตัวนี้ก็บานหนึ่งหลักพันนะครับพันกว่าพันปลายๆเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับถัดมาเราก็ติดตั้งตัวลูกบิดนะครับที่เราต้องการจะใช้นะครับซึ่งตรงนี้ผมมีขั้นตอนแนะนำแยกไว้ทั้งหมดเลยถ้าท่านใดติดตามชมมาผมจะทำคลิปแยกแบบละเอียดไว้แล้วนะผมไม่ได้เอามาทำแล้วอธิบายในคลิปตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าอธิบายในคลิปตัวนี้ผมบอกในคลิปมันจะยาวอย่างมากเลยนะครับ เป็นผมว่าเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะยังอธิบายไม่เสร็จนะครับดังนั้นผมก็เลยอยากจะทำแยกๆแล้วในคลิปแบบนี้เนี่ยผมอยากให้รวบรวมให้เห็นภาพ เบื้องต้นแล้วกันนะครับว่าแต่ละวันที่ผมทำงานรีโนเวทบ้านหลังนี้เนี่ยมันทำอะไรไปบ้างแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับติดตั้งตัวประตูเก่าเนี่ยให้ได้ตำแหน่งตามบานพับหรือว่าตำแหน่งเจาะบานพับของวงกบครับตำแหน่งเดิมให้ได้แล้วก็ติดตั้งลูกบิดเข้าไปก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับรวมถึงประตูบ้านชั้นบนนะครับตรงนี้ผมก็สั่งมาทีเดียวทั้งหมดเลยแล้วก็เลือกลายที่มันใกล้เคียงกันอย่างตัวนี้ผมของใช้เป็นของโพลีวูดนะครับ รุ่นอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ลายเนี่ยผมเลือกลายเดียวกันเลยสำหรับตัวห้องนอนทั้งหมดเลยนะครับซึ่งชั้น2เนี่ยมันจะมีห้องทั้งหมดที่เป็นห้องนอนอ่ะจริงๆอ่ะ3ห้องนะครับผมก็ใช้ประตู ลักษณะเดียวกันแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับซึ่งตัวประตูตรงนี้นะครับมันจะต้องมีการตัดด้วยเพราะว่าตัววงกบของเขาครับมีขนาดแบบไม่ได้เท่ากับประตูเป๊ะๆเลยดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านใดจะซื้อประตูนะต้องดูประตูดีๆนะครับว่ามันสามารถตัดหรือบากได้เปล่าเพราะว่าเท่าที่ผมติดตั้งประตู3บานนี้มานะครับต้องตัดทุกบานเลยไม่มีบานไหนที่ไม่ตัดเลยนะครับต่อให้มันมีขนาดที่ผมวัดไปเนี่ยพอดีกับความกว้างพอดีเลยนะอย่างเช่นประตูมันกว้าง80ผมวัดได้ประมาณ80จริงๆอ่ะแต่พอเอาประตูมาใส่จริงๆมันใส่ไม่ได้มันติดนิดนึงนะครับดังนั้นมันต้องมีการบากการใส่เนี่ยเพื่อให้ตัวประตูมันเข้าได้นะครับ นี่ครับและแบบนี้เลยผมก็ติดไล่ติดตั้งไปทั้งหมด เลยนะครับทั้ง3บานทั้ง ตัวห้องน้ำด้วยรวมทั้งหมดเนี่ย4บานประตูบานหนึ่งเนี่ยจะตกบานละประมาณ 2,000 กว่านะครับถ้าเป็นบานของห้องนอนเพราะตัวนี้เป็นประตู UPVC มันจะเป็นวัสดุผสมนะครับผสมกับตัว PVC นั่นเองนะครับมันจะทนทานแข็งแรงกว่าประตู อย่างเช่นประตูไม้นะผมคิดว่าตัวนี้ดีกว่านะครับแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่ใครจะใช้งานนะครับแต่ว่าแบบนี้มันมีลวดลายแล้วก็อะไรให้เราเลือกเยอะกว่านะครับมันก็จะได้ลักษณะของประตู ออกมานะครับบริเวณชั้นบนเนี่ยแบบนี้นะครับจากนั้นก็ไม่รีรอเลยนะครับในวันถัดๆมาผมก็เริ่มมาเดินระบบไฟแล้วเพราะผมต้องการที่จะจบงานบริเวณชั้นบนแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอก ผมจะเปลี่ยนแผนก็คือตัวพื้นเนี่ยผมจะยังไม่ทำนะครับแล้วผมจะใช้พื้นเดิมของเขาไปก่อนอาจจะเอาเป็นวัสดุปูทับอย่างเช่นตัวเสื่อน้ำมันหนาๆนะครับมาปูไว้ก่อนเพื่อใช้งานนะครับแล้วอนาคตเนี่ยผมมีงบประมาณเพิ่มอาจจะประมาณแสนสองแสนเนี่ยผมจะกลับมาแล้วก็มารื้อพื้นใหม่ทั้งหมดจะเปลี่ยนพื้นระบบใหม่ทั้งหมดเลยครับอันนี้เป็นแผนที่ผมคิดไว้แล้วตอนนี้ผมต้องการจะจบงานชั้นบนนะครับก็จะเหลือ งานอย่างเช่น เล็กๆน้อยๆนะครับผมของชั้นบนเนี่ยถ้าผมเดินระบบไฟเสร็จนะครับ แล้วผมก็จะไปทำชั้นล่างแล้วนะครับเพื่อให้ชั้นล่างเนี่ยมันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ต้องบอกเลยชั้นบนเนี่ย จะใช้งานได้แล้วนะครับมานอนได้อะไรได้แล้วจริงๆนะครับก็จะเหลือแค่พื้นแหละที่มันหนักๆนะครับส่วนงานติดตั้งตัวระบบไฟตู้ไฟจริงๆผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งซึ่งในคลิปนี้ผมไม่ได้อธิบายอะไรละเอียดนะครับเพราะว่างานระบบไฟจริงๆผมไม่อยากจริงๆไม่อยากจะทำคลิปด้วยเพราะว่ามันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะครับพอทำไปบางทีมันไม่ถูกต้องหรือว่า ไม่ถูกหลักเนี่ยมันก็จะ ไม่ดีนะครับถ้าท่านใดมาดูแล้วก็อยากให้ดูเป็นแนวทางเอาไปปรับปรุงหาข้อมูลเยอะๆนะครับในการทำนะแต่ของผมเนี่ยทำก็ใช้ได้นะครับคือพอใช้ได้อะคือมันใช้ได้แหละครับมันคือก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ ตัวตู้ไฟเนี่ยมันก็มีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคานะครับเราต้องลองเลือกเองนะครับ ที่ตามที่เราเหมาะสมถ้าท่านใดมีงบก็เลือกของดีๆนะครับราคาอาจจะสูงหน่อยแต่มันดีแน่นอนนะครับแต่ของผมก็เลือกเท่าที่ไหวนะของผมมันใช้เป็นของตู้คอน sumer ของชิ้นนะครับก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมนกันดูดด้วยนะครับ ถ้ามีไฟดูดไฟรั่วเนี่ยตัวเมนเขาก็จะตัดให้ทันทีเลยนะครับผมก็ลองเลือกดูนะครับสำหรับตัวตู้ไฟ หรือว่าตู้คอน sumer นะครับหลังจากติดตั้งตัวตู้คอน sumer เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะสามารถเอาสายไฟที่มันรกหูรกตาผมมานานแล้วนะครับสายไฟตรงนี้มันเข้ากลางบ้านตรงนี้เลยแล้วมันเชื่อมต่อไปกับ ไอ้ตัวชั้นล่างเลยนะครับเชื่อมต่อจากฝ้าเลยโดยตรงเลยแต่เนี้ยผมเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนให้มันไปเชื่อมต่อกับตู้ control ที่ผมติดตั้งเมื่อกี้ครับเป็นตู้หลักแล้วก็ เอาลูกย่อย control ชั้นล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อลงไปนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็สามารถที่จะถอดออกได้เพราะว่าถ้าเห็นตั้งแต่แรกๆหรือท่านใดดูมาตั้งแต่แรกครับผมเคยบอกไว้แล้วว่าไอ้สายไฟตัวนี้มันไม่ควรมาอยู่กลางบ้านนะครับแล้วมันทำให้ มอง ทิวทัศน์บ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สายไฟมันมาห้อยแบบนี้เลยครับก็เลยเนี่ยถึงเวลาได้เอาออกสักทีนะครับ เพราะผมมันมีการติดตั้งตัวสายไฟใหม่ครับที่เอาเดินเข้าไปในตู้ครับ บริเวณข้างบ้านแล้วแล้วทีเนี้ยถ้าเรามา ส่องนะครับหรือว่ามองจาก กลางบ้านเนี่ยจะไม่เห็นสายไฟแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากทำตั้งแต่วันแรกๆเลยนะที่เข้ามาที่บ้านนี้นะ ก็ได้ทำสักทีนะครับ ระบบไฟตอนนี้ชั้นบนเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้เลยแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็ยังต้องเดินใหม่เพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็นตัวบ้านหลักจริงๆอ่ะมันยังของชั้นล่างยังใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับก็จะได้ลักษณะนะครับของบริเวณนอกบ้านนะครับตอนนี้จะเห็นว่า ก็ดูดีขึ้นมาถ้าท่านใดดูมาตั้งแต่แรกๆนะครับตัวบ้านเนี่ยดูดีขึ้นนะไม่ว่าหลังคาสีชั้นบนเนี่ยทาแล้วชั้นล่างยังไม่ได้ทาเพราะว่ามันมีโปรเจกต์อีกหลายอย่างที่ผมจะทำอย่างที่เคยได้บอกไปนะครับเช่นงานปิดนะครับตัวช่องประตูเล็กๆตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะปลวกก็กินหมดแล้วก็เลยคิดว่าจะปิดให้มันเป็นผนังไปเลยแล้วค่อยทาสีทับทีเดียวไปเลยนะครับแล้วให้มีประตูทางเข้าบ้านแค่ช่องเดียวและให้มันเชื่อมต่อกันอะไรแบบนี้นะครับที่จะทำในส่วนของชั้นล่างก็จะมีงานเก็บสีที่เรารื้อพวกระบบสายไฟอะไรต่างๆออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับบริเวณชั้นบนสภาพณปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้ก็จะติดตั้งประตูนะครับทำฝ้า แล้วทาสีต่างๆหมดแล้วนะครับนี่ครับชั้นบนก็จะประมาณนี้ส่วนงานพื้นก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยว่าผมจะ โฮไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อนสำหรับงานพื้นก็จะใช้เป็นพื้นแบบนี้ไปก่อนนะครับอาจจะหาวัสดุปิดทับนะครับเป็นเสื่อน้ำมันหรือพื้น SPC เนี่ยลองเทียบราคาอยู่คิดว่า SPC มันไม่น่าจะไหวนะครับเพราะว่ามันแพงนะครับตารางเมตรหนึ่ง500-600ไอเนี่ยบนบ้านเนี่ยประมาณสัก80ตารางเมตรอะลองคำนวณแล้วก็ 4-5 หมื่นนะครับก็เลยคิดว่าไม่ไหวคิดว่าน่าจะเป็นจบที่เริ่มต้นนะเสื่อน้ำมันก่อนนะครับปูทับไปก่อนแล้วใช้งานไปพอมีงบ เพียงพอผมก็จะมารื้อระบบพื้นใหม่แล้วก็ทำใหม่อีกทีหนึ่งในครั้งถัดไปนะครับ ห้องน้ำต่างๆเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับสุขภัณฑ์ ต่อน้ำขึ้นมาใช้ได้แล้วครับส่วนห้องนี้นะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับฝ้าผมก็ทำหมดแล้วเป็นห้องใหญ่เลยก็จะเหลืองานที่ยังไม่ได้ทำก็อย่างเช่น ติดตัวเหล็กดัดนะครับ ติดตัวมุ้งลวดนะครับเดี๋ยวจะเอากลับมาติดเพราะว่าเอาเนี้ยเอาไปล้างเอาไปเช็ดถูแล้วทาสีใหม่แล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับงาน 3 วันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่พิษณุโลกแล้วก็ยังทำต่อช่วงสงกรานต์อะไรก็จะทำต่อลุยยาวให้ครบ 90 วันที่ผมได้ตั้งไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ทุกท่านนะครับที่ติดตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ว่าบ้านหลังนี้เสร็จแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับผม สวัสดีครับ